นำ บุญหมอลองหมอลำมาฉลองสมโพธิ มือนี้ทั้งมาดามแดงเพิ่นกะละความโกรธในความโลภความหลงเฮ้ย ตามคำพุทธองค์เพิ่นสอนไว้ว่าคบคนพ่านพันป่าความผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คบคนสัวสีพาตัวยากจน คนไอ้คนพยากส่วนละวนให้ไปเอาเมียสองพยากยุงสมองให้ไปเรียนกฎหมายขั้นพยากจิไพเล่นไพแท่งหวยแม่นเสียด้วยเสียด้วยมันโลดเกียงอ้อยหอยมันโลดเกียงอ้อยหอยผู้ฟังเออเออ เออ โอละนอ นวลนวลเออ เราเป็นว่าเอาเด้อกันฟังอีกก่อนละพี่น้องทั้งหลายฟังอีกก่อนละพี่น้องทั้งหลายคนของเขาเกิดมาแล้วก็ตายหามเขาไปป่าคิดเบิ่งแล้วค่อยว่าบ่มีความมันก็บ่มีลายจากขันจากกลางมันละกะโหลดบ่ตายกับหมูกับหมามันโหลดบ่มีลาข้างต่อกบต่อเขียดต่อเขียดขั้นตายแล้วมีแต่ผู้ขี้เดียดก็ได้เขาสั่งมันบ่ดีอย่างเป็นหลักเป็นแหล่งสังขารทำปรุงแต่งให้เกิดมีมาแล้วเป็นอานิจาเกิดตายหายห่วงองค์นี้พระเจ้าเพิ่นลวงเข้าสู่นิรพานนี้ไปจากสสันโลจีบ่ซองเพิ่นหากมองเห็นแก่งแมงสังเบื่อในสัตว์ทั้งหลายใหญ่น้อยใหญ่น้อยใหญ่น้อยบ่มีมันแก่นสาร นี่ละพ่อเพราะฉะนั้นเพื่อนจะว่าสังขารเด้อพอเด้อว่าสัพเพสังสังขาราทุกขติว่าสัพเพสังสังขาราอนันจติว่าสัพเพสังสังขาราทุกขติแปลว่าสังขารนี่บ่มีดีจากด้านทำละมาชาติเปลี่ยนปินผินเกี่ยวบ่เศร้าบ่ว่าข่อยและจะก็คือดังเดียวกันบ่ฮู้วันใดละสิมิงมรณะเมียนมันละหักเวียนมาไกลวันใดบ่ฮู้หอมสองมึงเด้อหูเจ้าอย่าเมาหัวกลัววินละกันกินแล้วเล่นเป็นโหแซวบ่แม่นแนวเด้อเอาบ่แม่นแนวเด้ออสิอันทวนหวนบ้างต่างเฮานี่มีแหงแก่งก็ให้เขาบุญสั่งไว้เป็นเท่าแก่เอาบัดหาเจ้าตายมับดับไปศิลาอาศัยผลบุญที่เขาท่านส่วนกระส่วนนาวหัวควายเป็ดไก่เอาละไปน้ำบ่ได้เอาละไปน้ำบ่ได้ไรถึงสู้แนวท่านตายแล้วเขาก็ว่าเป็นผีไปละเสนอไปดียาสุมีมากลัวยาสุขึ้นมามัวคือตัวคือเก่าตายละเป็นผีแล้วจะให้ไปเก่าส่วนผีมีตั้งแต่ว่าทอดีบอกตรงเอาไป บ่มีไผจากคนสิได้มาเด้อเจ้าได้ละขึ้นมานอนเฝ้าเงินสันบ้านอยู่มาละเป็นหมู่ลูกเต่าเงินเจ้าบ่มีนอกจากนี้ยันแต่เฮาขึ้นไปละนิมนต์ครูบามาส่งวิญญาณซ้ำทำละพิธีมาให้กุศลาสวดไล่บอกละให้ไปทำมา ทำมา ทำมาไปของผาปัญญาคากุศลาทำมาทำมาทำมาอาติกาทางวัดผูกคอเขียนไว้เงินเขาให้บ่มีเกินหนึ่งบาทยัดใส่ปากให้เจ้าเอาผาฮีตาเตือและปากให้นุ่งพื้นเดียวของท่านน้ำกระแมนของเนียวเจของเพเพเขาทิมหมอนแพ้สาดเก่าสาดละก็เอาสาดความท่านให้ใส่ลงถวยละก็ถวยเอียเลิงปากดินพ่อแห้งบ่มีแนวใดดีที่เขาเอาให้บาทถ้าตายไปได้พื้นเดียวผาดุงเงื่อนเคยอยู่หลังสูงบาทถ้าตายไปแล้วไปแล้วมานอนแป้นแผ่นเดียว นอกจากนั้นฝากให้ไผหิหัดเด้อพอเด้อ หายกว่าสัตว์งัวควายบาดหาตายไปแล้วแนวใดนั่นคนตายให้นี่ควายแต่ไปจังสิกะยังได้ปากขายปลาตายกะยังได้เห็ดปลาแดกคนแต่ไปอะไรมีแต่ผู้เขาสั่งยันพี่หลอกยังหาแนวมาว่า เฝ้าห้ามเขาไปป่านี่บ่ได้ขึ้นมาหาขนหลัวขนฟื้นมากองไว้จุดขั้นบ่จุดกะคุดกลฟังเลยบ่มีอีหยังดีทอขี่ไก่ เอาผ้ามาสวดไล่ถอยเบิกเบิกหนีคือจังเฮาบ่ดีกะดักกะดอแต่เป็นคนนั้นนอบ่เห็นนายเห็นแหนงความเพิ่นหักเพิ่นแพงนี่บ่สั่งบ่ปล่อยยันแต่มีเมียน้อยนำกันนำกลางบ่ผู้นำไผนี่กะข้างปั่นเสือเขาใส่สมที่ความหักไม่เหลือล้นประมาณเด้อแม่เด้อคือจังบ่เป็นการลงลืมดีดีบัดหามาจังสีเป็นนายเป็นสั่งยังบ่ได้จุดฟังเว้านำแฟนใหม่ สมหัวใจพ่ออยากเก็ดกันใส่ห้อยข้างข้างโลงบ่จะคำพระองค์ของเฮาเอาดอกเบาดอกซ้ำมันใจกอกกอเขียนเด้อคนยาวภาษาละวนนำของแนวอื่นมัน มีหลายหมื่นหลายล้านหลายแสนอย่ามัวแต่ห่วงแหนให้ซื้อกินซื้อใส่ ซื้อใส่เป็นจังสีละพ่อใหญ่จำไว้เด้อตาอันสอนไอ้นี่คนไทยฟังต่อเอาละน้อเอาละน้อนี่ที่ต่อก่อน อ่ะพร้อมไปพร้อมไป เออ เออให้ขอยาวสักก่อนอัญญาก่อนพระพุทธเจ้าความรักเหมือนควันบุรีน้ำตาสาวเย็บผ้าเอามาแต่คอยร้องเพลงผู้หญิงฮะนี่ เพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮา มักเบารุ่นน้องหักน้องตอนเมามีแต่เพลงเจ้าเบิดตัวนี้ อาสมมุติว่าให้เจ้าเป็นนาง พิมพา คอยสิเป็นสิทธัตถะเอาตอนสิทธัตถะออกไปเที่ยวบริเวณบ้าน ออกตรวจการ บริเวณเมืองไปพ่อคนเกิดแก่เจ็บตายกลับขอมามาถามพ่อ ตอนพระพุทธเจ้าตอนสิทธัตถะที่ลักหนีจากเมียไปบวชแล้วเนี่ย แล้วพุ่นนั่งสนมนั่งใส่ลายอยู่พุ่นหามนอนหลับก่อนได้นั่งสนม เออ หมอแค้นข่อยกับเป็นตำไงอยู่ดิ เอาละฮะนี่คนฟังเอ๋ยก็ตอนนั้นแล้วลาสิทธาลาเจ้าอภิเษกสมรสกับพนังพิมพามาแต่งงานกินเลี้ยงขอสำเร็จเสียเสียงบริบทมวลหมู่นอกกันแล้วจะกันสูงสู้พระบิดาพอจะมาเลยสั่งแต่งหอผูกปราสาทเดอแม่นสัวฟ้าไปให้อยู่ตามหลังเหมาะสำหรับฤดูการพ่อพระองค์หนาวฤดูฝนฤดูฮ้อนนอนสบายผันเปียนนวลเอ่ยทองเอ่ยถนอมทอมเพียนพระโอรสนอเท้านอเท้าหนาวฮ้อนพระดูกับทั้งมีอเดลเมลามิงแก้วพิมพาอ่อนสันสีพระชนนีบิดาฮักพัฒนอมคำอุปถัมภ์น้ำส่วนส่วนสู่ดูลำฮักนั่นแล้วเป็นก่อนของคำเป็นประกายกับลูกใจแก้วแม่ตนบัดนี้กาหับเรือละแม่ลากาเกี่ยวตอนออกบรรพชาสิทธากุมารลักนี่จังได้บ้างไปบำเพ็ญสั่งลาปางสมพนุวัลักนั่นแล้วไปบวชสั่งสั่งให้ไปหูผู้ข้อฮอดบ่อื่นเด้อละแม่ลาสั่งน้องเมียมิงพิมพากับปุตตาลาหุ่นลูกตนนิสบอจิน้ำยังบางพระองค์วางป่าปล่อยฮักนั่นแล้วบ่สงสารเมียให้สงสารเด้อละแม่ลูกน้อยลูกน้อยละหุ่นบางไอ้กะใครเหตุที่ท่านจะได้ไล่ห่างจำป่าอุปมาในใจใครก็ขบวนนี้มืดยังมีแจงแสงใสก็สว่างนวลเอ่ยทองเอ่ยสุขทุกนี้ก็ปังจริงแท้โลกคนฮ้อนแล้วยังเนื้อแม่นบ่พ้นพ้นจอดจำหนาวเอาแล้วยังมีดำมุยน้ำซ้ำเหล่คือเจเก็บแต่ก็ที่บ่มีแนวแจกเป็นหรือพระโอวามีอันเลวแต่ออกบรรพชาเห็นหนทางเดือละแม่นสองวางสองวางไปแท้อย่างเดียวเลยบ่มีเดือแม่นเกี่ยวของของบ่เทียงทั้งหมดออกไปบำเพ็ญผลแน่จริงลิงได้ตัดสินใจพระองค์ไว้อยู่คนเดียวเด็ดเดียวผู้ฟังเอ๋ย บ่เป็นมือคอยจังที่มาคือเป็นอย่างสี่ ตัดสินใจพระองค์ไว้อยู่คนเดียวเด็ดเดียว ล่ำพึ่งอยู่คนเดียวฮอตรงนี้แท้แท้วันนี้ก่อนสิไป สั่งนายฉันห่างมามาดเล็กกันทกาในเวลากลางคืนคืนงมสมแมงแปลงในฉันมาห่างอาจะในปฏินังออกปราสาทราชวังยังคันนิ่งลูกหน่อยลาหุ่นแก้วบ่ห่วงเมีย พระองค์เฮาเพิ่นบ่ได้เอาเออพ่อได้ลำแลเห็น ทรงเสด็จบริเวณราชวังปังกวงเข้าไปในวังหลวงเห็นหมูสาวสนมเนียนแสนนางนิทนิงพ่อแต่สอดตาลิงเห็นสนมนุ่มแน่นบ่เอาคนพองโกน นอนปล่อยของปล่อยก้นบ่เอาเตาเมาหลับเฮ็ดบึกขนาดแจม เอาก็นอนป่าหนีล่ะแม่ นอนปล่อยของปล่อยก้นบ่เอาเตาเมาหลับปล่อยแอบแอขาพับกับบ่เอาแนวนี้สัมมาปีกนโกนข้างหน้าปอกวยหัวตกหมอนเสลดหน่วยน้ำลายหงว่าเสือหมอนนอนอยู่ครับข้างแนนแสนยางทางกลนมเฮาพูนขนปกกะหกลายดำปีเช่นนี้หรือแนวนี้บ่ยินดียิ่งนาย โอ้โอ้ยเอ้ เอ้ยกามอารมณ์ทั้งหลายถือว่าบ่เนี่ยแน่นเตรียมพร้อมดังพลันสั่งนายฉันห่างมามหาดเล็กกันทกาในเวลากลางคืนวางประมาณหกทุ่มคุ้มในฉันมาห่างตาจะในพระที่นั่งออกปราสาทราชวัง ทรงเสด็จใบหน้า ไปทำกรรม ฝ่ายทักษิณว่าเดคนเอ้ยโอ้ยน้อง น้อง โอ้ยวนาเอ้า อย่าไปของหมอแค่ได้จะเกี่ยวไปทางคุณ อ่ะสอยก่อยล่ะพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่ตัวนี้มันบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อ มันควมไปนั่นควมไปนี่นั่นไปควมไปติ้วแม่แม่ นกแต่แต่บินควมไปติ้ว เพิ่นว่าของผู้หญิง ต้องกำกวมเบิดดอกเอาของหมอลำนี่ละ ทอสองนิ้วแม่ ได้เงินเป็นแสน ประทาของหมอแค้นนี่เพราะว่าแขนนี่เป็นขี้ขาเงินเติม เอาแต่สีไส้พะนะ อันนี้ก็ว่าสอยเด้อแม่เด้อห้ามคิดลึก เอาละนี่เท่านั้นอินเด้อแม่นอยู่ฟ้าสาธุช่วยอวยพรเทพดาสอนสื่นสำลังหกป่าพาสุธาภาปินดินกวยถ้วยอ่อนถ้วยอ่อนเทพอวยพรส่งให้ข้าน้ำช่วยช่วยใจข้าน้ำช่วยช่วยใจ อะต่อยาวต่อไอ เอาให้มือกองปวดมือหลุดมานี่ ไม่ได้อยู่ดีดอกมือกองนะได้ห่มแน่นอนละห่มมือมือนี่ เอาหมอแข้งก็เอาได้ห่มปากหลุด เอาลานี่ดึกนั้นหาเมื่อดาลาคนสอนแสงลงตำหมอลำยาสามาไม่ต้องดูแต่แล้วสิคอบอกให้หูนั่นแม่นดาวยังฟังนั่นเดินละไปทางหูดอนบนกุศโลสักขลามบุรพากุศโลเงยงานั่นแล้วนะพาเบยเบิกฟ้าดาวแก่งสองแสงที่มันลำที่คอบอกให้แก่งทางทิศบุรพามีนั่นเดินละไปสุดสายตาพาทั้งจึงคอยผ่านที่คอลังเลถึงบุรพาตะวันดอกนานาอาคเนหน่วยนั้นคนอื่นว่าแมวสังเกตดูขลาแม่ลาเบิ่งแล้วสองหน่วยยังกันอัศจรรย์นี่ละพายาแมวเบิ่งไปใส่มงก็อย่าไปลงทางไตดาวสตีดาวใหญ่นั่นนานาผู้นั้นนานันนานันนานาผู้นั้นนานานาพญาแก้วสดใสอรดีกินอย่างระวังไว้ห่างไกลตอนนั้นเดือละสิเขาป้าไม่ไหวทิศหรดีไหวศักดิ์ศรีพญาเสือละบ่มีผู้ทองพระจิมทั้งนั้นพญาเปิดทั้งนั้นนั่นนาดาวเต็มสวยงามมีเดือพอแล้วก็มีอยู่นั่นมันได้อันเห็นดาวเสือนั้นปฏิจักเป็นอาภาพอับแสงมีนั่นเดือละสีแดงคนเหลืองเมมุมมอเมาหอพระจิมทรงเด่นมองเห็นหลายบอลที่มันลำขยายกันเบิกฟ้าหน้าผ้าพื้นสองดาวนั่นแล้วใกล้สิแกงแห้งเจ้าเราเล่งรับใจดาวดาวงอนย้อนลงตรงโหเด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 ชมดูก่อนหมอสมานีจะกล่าวมาชมดูดาวมันลายหลากมากมีมีดาวเสด็จมีแสงเพชรลอยอยู่ดาวเต่าดาวหมูมองดูอีกทีนนดาวหมูชังมีดาวดังดาวจัวมันอยู่ตรงหัวส่องแสงขจีดาวเพ่งดาวบุตรมีดาวพุธนั้นดวงใหญ่นนดาวนั้นลูกไก่ เจ็ดดวงพอดีนิทานท่านว่ามีตายายสองคนหากินเลี้ยงตนอยู่บนเขาคีรีแกเลี้ยงไก่อูมีลูกอยู่เจ็ดตัวหากินเม็ดถั่ว อยู่กลางพงพีอยู่มาวันหนึ่งพระอาทิตย์หันสะดงละมีภิกษุกันหนึ่งองค์มาปรากฏนั้นพอดีทั้งสองตายายตั้งใจกุศลค่าไก่ของตนทำอาหารอย่างดีลูกไก่ทั้งเจ็ดเห็นแม่เสร็จตายไปจึงโดดเข้ากองไฟนั้นหวังพึ่งบารมีไก่จ้างไก่จ้าเออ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  ไก่จ้างไก่จ้าน้ำใจ ประเสริฐได้มาบังเกิดเป็นดาวเจ็ดสีดาวเล็กดาวใหญ่มีดาวไทยนนงนงอนนนดาวนั้นมากนอนอยู่ทางทิศหรดีมันชมไม่หมดเพราะมันมีมากมวลมีดาวหางดาวควร นานๆถึงจะมีก็จบไว้ก่อนนะเวลามันไม่พอหมวดหน้าฟังต่อนะผู้ฟังคนดี ไหวบ่ไอ้ เอาอีกว่าเอาอีกว่าเหลือเพลงนี้บัดนี้ เอาลูกมาซอยบัดที่นี่ ป้าโถมึงว่าไปกินหมอแค้นสองคนเลยมือนี้ อยากจะสั่ง เยา มาน้องเป็นห่วงทหารไม่เล่าเจ้าตา ต้องคอยละนุนขอนอนป่าฝันตาจงอย่าเปลี่ยนใจ ไม่นานต้องพบกันใหม่จงวางใจรักไม่ยั่งยืน หัวอกทหารใครจะมองเห็นขัดของลำเค็นต้องทนคมคืนไม่เคยกินกอดนอนกอดแต่ปืนห่วงแต่ฟันยืนก็ลืมสัญญาไปอยู่ชายแดนเขตแคว้นกันดารรู้ไหมทหารยังคล่ำควรหาเสียงเรไรร้องเหมือนน้องเรียกมาน้องจ้าน้องจ้าเป็นกำลังใจจงภูมิใจตัวเป็นรั้วของชาติเพื่อเอกราชทหารทนได้สละโลหิตอุทิศเพื่อไทยถึงเสือเนื้อใต้ต่อต้านโจมตีถึงยุงจะกินถึงรินจะกัดหนาวถึงร้อนจัดไม่เคยถอยหนีทหารต้องสู้ กับหมู่ภัยรีเรามาโจมตีทุกคนสู้ตายแนวหน้าหงเมืองสู้ศึกไม่ยั้งคนอยู่แนวหลังยังมีมากมายอย่ามัวกอดหมอนหรือนอนสบายก็เรื่องวุ่นวายชาติไทยด้วยกันรวมสามัคคีเป็นพี่เป็นน้องเออ รวมสามัคคีเป็นพี่เป็นน้องเมืองไทยแหลมทองเป็นถิ่นสวรรค์รักกันไว้เถิดเราเกิดรวมกันทุกคนยึดมั่นด้วยพระบารมี ตีละมารีตียุดปัดโต เหงื่อแตกหน้าแตกหลังมาขนาดหน้าผากแกนๆยังมีน้ำออกไหมแม่ เฮ้ยเป็นอย่างไรบัดที่นี่
มือฉาบตีมาถึงโมเดี๋ยวจะโดน หาขาโต คอยปวดแขนปะนะ อ่ะเอาเปลี่ยนผึ่งบอกเอ่อตรงมือสวดๆที่แม่เฮา เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงประสันหมอแช่นกับเป็นลมพี่น้อง จังสั้นล่ะมื้อนี้บ่มีอิเล็กโทรนเฮา เอาเป็น เอ่อ